เอาเกลือไปทางงอนอันนั้นน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ขวดทางนี้ ตัวเอาขวดทางงอน
สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ให้น้องมินเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
คือหน้าขาวแท้
ทาแป้งพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ เนื้อว่าขาวอีหลี บ่แม่นบ่ขาวย้อนแป้ง
บ่
ปิ้นหน้ามาแน่กว่า
มาแต่โน่น
จักแม่นเฮ็ดอีหยังนะ ปิ้นหลังใส่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
นั่งมาแต่โนนสูง
เมือหยังนะ
ไปหม่องใดฮะ
มาหน่อไม้
ไปเอาหน่อไม้
แต่เมือเอาบ่ หรือว่าป้าหาไว้ให้นี่เลย หรือเจ้าหาเอง
ซ้ำว่าเมือเอาเลย เอาในกอ
แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้เนาะ แต่แหนงงามเนาะ แกงสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอา เหลื่อมโพดแล้วพี่น้อง งามๆ เลย ผักนี่คือหอมแท้ ได้ผักหอมมาใส่บ่
ผักชะอม
ชะอมบ่นี่นะ เบิ่งพี่น้อง ผักขาพี่น้องนะ บ้านเฮาเอิ้นผักขา ชะอมบ่
เออ ผู้นั้นเราตั้งขายบ่ จะมานั่งยังแหวน
ซื้อเอาโลด ถ้ามีเงิน
ขายข้าวก่อนซื้อตั้งนั่ง
แกะกำลังแกะตอนนี้พี่น้อง
เอ้า บ่มีผักกะแยงเลย
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง
ต้มสุกแล้ว
ต้มสุกแล้ว
จืดแล้ว
จืดแล้วบ่ จืดแล้วพี่น้องเพิ่นว่า แกงใส่หมากบวบน้อย เอา ตอนนี้เพิ่นยังตำข้าวเบืออยู่ โปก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 อยู่ ใส่เบิดพี่น้อง ใบยะนางก็ได้
บ่คาคอบ่
บ่คาดอกพี่น้องเอ้ย ข้าวเบือเฮาก็ใส่ นี่ ข้างใส่ไฟบาดนี่ เอาลงแล้วบ่
ยัง
ฮะ จักหน่อยยังลงบ่ ยันเปื่อยโพดเนาะ ลวกปลาแดกลงพี่น้อง หอมขนาดปลาแดกเนาะ มาแต่โนนสูงบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ ได้ปลาแดกหอมมาแต่โนนสูงพี่น้องเอ้ย
แถวอาทิตย์บ่ได้เลย
ใช้ปลาแดกปลาซิวจะได้ เปิดหรือยัง ปีหนึ่งแล้วเด้ฮะ ลวกปลาแดกใส่ก่อนพี่น้อง เอาหมากบวบลงพี่น้อง โอ้ย กดอกๆ พี่น้องเอ้ย ใส่แล้วผักกะแยง
ใส่แล้ว
ลงแล้ว มาเจ้าหอมกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย
หอมไปฮอดดาวอังคาร เพราะว่าวันอังคารเด้มื้อนี้
แม่นซะบ่ ผักขาลงพี่น้อง
อื้อหือ สุดยอด
ปรุงแล้วบ่ หาแนวจับหน่อย
นี่
อ้าว ไหวบ่ล่ะ บ่ไหว เอาแนวจับติล่ะ วาบ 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 มาแล้วพี่น้อง
แป้งนัวแล้ว
นัวลงบ่
ข้อยมักแท้ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักขานี่
อย่าใส่หลายเลยเด้อแป้งนัว
มันสิเบิดเนาะ ป้าแพนว่า เออ คือเอาแล้วป้าแพนว่า แม่นสิว่าแป้งนัวไปให้เด้อเพิ่นว่า บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยังจ้า หลายๆ โลแน่บ่
ขุ่นเข้มข้นเลยเนาะ
คะเน้นๆ
เน้นๆ เลยพี่น้อง อายห่วยๆ เลย มุดจอมาแซ่บนำกันพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน มาเด้อพ่อตู้แม่ตู้ มากินแกงหน่อไม้นำลูกนำหลานเด้อ แล้วก็เอื้อยอะ มาเด้อเอื้อยมาเด้อ FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มุดจอมาแซ่บมานัวนำกัน แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
คือมาแท้ อุ้ย
เอา
แกงหน่อไม้กินชุมพี่น้องเอ๋ย
ดำดำดำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักแน่นอนมื้อนี้
มาดูว่า แข่งเขาไปที่ห้าดอกบ่เห็น
สำเร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้อง มุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กิน กิน กิน
อ้าว กิน
สบายดีพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แกงหน่อไม้นำกันเด้อ
แกงหน่อไม้
ไป
มาหน่อยไหม
ไปอีก
ยังบ่ทันเบิดพี่น้อง ยังหน่อยหนึ่ง เลยเลย
สบายดีป้าลุง
โอ้ย เก่ง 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 เข้ามาเด้อป้า
เข้ามา
เอาวะ
บ่เด้ ยับไปทางกี่ผู้ป้า
คือมาอันผักบุ้งก็งามอีหลีเนาะ
งามแล้ว
แกงหน่อไม้เต็มกระซ้ำน้อย
กินสดแน่มิ
กิน อ้าว กิน กินมา
สดแน่ สดกิน แล้วก็แกงป่า แกง
กลางเว็นมันก็แซ่บแหละ เอา
โอ้ คำใหญ่ คำนี้คำเบลอเทอเลย
มาคำใหญ่
ป้าดไปทำ
มากินคำใหญ่
เออ
ไอ้นุ่ย
เข้ามา
กินข้าวคำใหญ่เนาะ
เอิ้นปู่มาแน่ ป้าลุง
มาเด้อ มาเด้อ
กินได้ทางนี้กินได้ มาเด้อ มาเด้อ
บ่ได้ยินเสียงกบแล้ว
แล้วบ่ไปห้องใกล้
บ่มากเลย โอ้ย เฒ่ามาเลยเลือกมันอยู่อันกินได้ จ้างกิน
คุยก็ได้เนาะ คุยก็เลือกหญ้าเนาะ เออ
นั่นล่ะคือสิแม่น เฒ่าแล้วกินลมโพมโพกกับ คือว่าแล้วแขวหากินหยังบ่มีเนาะ มันก็บ่แซ่บ กระดูกว่าแซ่บบ่แซ่บ
เผ็ดบ่ มาไม่ตอดเนาะ เผ็ดเผ็ด หน่อยเผ็ดเนาะ แม่มากเลย เมื่อวานคือบ่ลงมาก่อนลูก มา
กินนี่มันแซ่บกว่าเฮ้ยเนาะ
เนี่ยมันแซ่บเลย บ่ได้กินแกงหน่อไม้
คำข้าว คำข้าวมันเขาเฮ็ดสองคำ
เออ เพิ่นมักแนวนั้นเด้ ถ้าน้อยก็เติมใส่อีกหญ้า
คำข้าวนะ
ไปแค่ลุยซอง
มาเด้อพี่น้อง
เด้มีเลย
กินข้าวไปอาปาก
มาบ่
อยากเรียบร้อย
มันจะแซ่บทั้งนั้น
มันกิน
ตัวนี้น้ำเนาะ แก้เผ็ด แก้เผ็ด จะลุงน้อยเอาให้
ไป
ลุงน้อยเอาให้หนูน้อยเด้อเราอะ พอได้ยินข่าวว่าหนูน้อยอยากหมูหวาน แกงหน่อไม้ใส่น้ำเราอะ เดี๋ยวกินกัน
เอากินเลยนะ
คันบ่มาก
ว่านี่กินน้ำข้าน
โดย มานั่งตักก่อนนะ
อาแกโอ
ไปยับ้เข่า
ยมันกินหลายคนเนาะ
มันเป็นยังไง
แซ่บอยู่เขานั่น
ฮะ
เจ้าจิ้วนะเฮ้ย พักนะหูใช่หูใช่โอ้ยเย็ดอยู่เอ้ยนี่ได้สิกินตะกี้วะ
เดี๋ยวก่อน
เจ้าที่ชอบมึงฮะเจ้าที่ นั่นอยู่ดอกมือ
บอกแกงใหม่เขาลำลังใส่รถใส่ปากรถ
ไปแล้วก็สิอยากว่ะ
มันจะปีนใหม่แกงใหม่เขาลำลัง
พักนั้นยุ่ยใช่ยุ่ยใช่จิ้วให้หนังกินพักอะไรเนาะเป็นแต่ได้แห้งเนาะ
ยืมมาแล้วบ่
มาแต่เฮิง
ถึงกินผัก
เดี๋ยว
แกงหน่อไม้
ไปกรุงเทพบ่ตะกี้
หึ
ไปแจกผัวมันแล้วมันก็ไปเนาะคำ
เออแจกแล้วเขาก็ไป
ไปสักคนแล้วมันก็มา
เอ้ามันห้องก็มานี่
ตุ้ยได้
นี่
ตุ้ยบ่
ไปไปจะพอใส่ให้ไหม
อุ้ย
จะอ่อนเนื้อเขา
หน้าโซ่เหรอคะคุณมา
เอออันนี้นะ
เออสำรองจังมา
น่าจะ
ง่ายนะ
แม่ตาแคน
ตัดเถอะ
แกงหน่อไม้
ตัดขนาดพี่น้อง
ง่ายแล้วก็
มีผักบ่มันว่ามีเต็มกระโตกอยู่นี่มาวะ
อืม
ได้โลมากินเลย
เอาเลยลูก
อืมแซ่บแซ่บ
ยุ่ยใช่ยุ่ยใช่โอ้ยกูจะอ่อนมันได้ชิวว่ะ
นี่มานั่งขางนี้เด้อ โอเคนี่นั่งขางนี้ นี่ก็ ฮะน้ำนะ เอาละ ผักบุ้งงามงาม
แค่นั้นมาปลูกแค่อันน้ำผักน้ำชวนนะกล้วยทั่วเบิดห้วยกุดจ้าไปกุดเลิกถิ่นแล้วเลย
มันงามได้ผักบุ้งอันนี้นะ
มาปลูกโน่นจะเป็นผลงานเนาะปลูกอยู่เทิง
เอาเด็ดเอาอะไรก็แตก
มันว่าอยู่ชวน
เห็นป่ะ
ออก
อยู่ น้องแล้วมันกินยากมันว่ามาปลูกไว้ในนี่ปลูกเงาเดียวนะยังจะว่าปลูกเนาะ
ไปนั่ง บอกอยู่
มันจะไปปลูกที่ภายในสวนพอได้เก็บกินมาห้วยสักที ก็จะลากเข้ามือนะผัดลงไปหาเก็บโอ้ยชาวก็ชาวเบอร์นอนเดี๋ยวได้ช่องยอดสามยอดง่ายมันจะหมาเนี่ยมันหูปลูกไปกินมัน ไปชักถิ่นมันไม่ใช่มันลงงมเอา
มันอยากบ่ อยากเศร้าบ่
เด็กชอยจะหลับเท้าฉันดอกจะได้ช่องทำเบี้ย
บอกมัน
คือว่าเห็นแล้วเขามา
บ่
บอกใครนู่น
เราถามหาเทา
เดี๋ยวมึงนั่ง
ยังมีอยู่บ่คุณน่ะเงิน
อยาก
เงาเทาแม่นคืออยาก
กับเมียก็ลงอ่าวเฮ้ย
แล้ว
เมียบ่ได้มาเมียอยู่บ้าน
บ้านผม
ถ้าใครนู่นมาเขาเฮียน
เดี๋ยวมันจะพูด
ลงเตา
น้องเสา
วันไหน
วันก็กินวันน้ำตะบุ
ป้านะ
ลุง
ตกมันบ่ได้บอกนะ
ทำมาพอดีในหนึ่งเขากินเองบอกมัน
แต่บอกว่าเอาเมียบ้านอันนี้รถพูดนะ
จังหวัด
เอาละ ทำยังไงลูก
อืม ค่ะ
นะ
ทำปากขวด
มันอยาก เอาตัวพูดมาแล้วนะ เอา
มันก็บ่ได้แล่นแล้วก็แล่นนะแล้วแล่น
ข้าวไหม
ไม่มาพา
มาก็มามาพา เบิดจะได้หำ
เฮ็ดโตเฮ็ดเจ้าน้ำแล้ว
เบิดจะบอกยังอยู่ดอก
ยัง
อุ้ย
ยังอยู่ดอก
ยังอยู่พอดีกินข้าวแล้ว
เบิ่งเบิ่งมวยมื้อนั้นเฮ้ยเขาว่าได้ยินฮอดที่อเมริกา พันด่าหัวซุมเพิ่นอยู่
อิหยัง
เขาเบิ่งมวยมื้อน่ะเขาว่าผู้จะห้องจะคู่ผู้ได้มาเบิ่งห้องโหก็ดอก
โอ้ยมันบ่อึดแหละผมมาเบิ่งนะ
เป็นจะมาคือไผเขาห้องแท้เนาะ คือตอนนี้แล้วว่าคือเป็นมวยเป็นมวยเฮ้ย เขาก็บ่เขาว่าบ่
ไม่ได้ยังมีทางพูดหมอ
พวก
นี่ว่า
เมือง
โอ้ยได้ยินอยู่หั่นแหละทางผู้ก็ยากเขาแหละ
ก็ดีแล้วเฮ็ดขับบ้านขับเมืองเนาะ
ร้อยคนหั่นเนาะ
อยู่เฮือนตู่เฮ้ยอยู่เฮือนเขาใครล่ะบ่
เป็นน้ำผู้อยากเว้า
อยู่เฮือนตู่หั่นแหล้ว
เออแม่นความ
ยาแล้วบ่ลูก
เตรียมใจเขาเนี่ยแล้วคือใช้เฮือนนั่นแหละคันสิเว้าก็
ไปยัง
สิให้เฮือนกูก็ดอก
ไม่ขาดเลย
แต่เห็นเพิ่นเรียนเฮือนเราเพิ่นตก
มาตื่นมาแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวจะบ่อยู่เองสินอนว่ะ ยาละยาไว้แท้คือกินหน่อยแท้
คำตาสวด
บอก <laughs> จานที่ข้าวจะอยู่ใส่อยู่ใส่มันก็ดีเอแหล่แล้วเนาะ ผู้น้อยก็กินกับข้าวใหญ่
ไปเอิ้นปานิดแน่
โอ้
ไปเลยนะ
ซื้อเป็ดน้อยมาเลี้ยงไว้
ได้เห็นอยู่
ว้ายหาจะสิตายเลย
เห็นอยู่สายปานนั้นนะ
เห็นอยู่
แม่ไม่เพิ่นว่ามากินบ่
ไม่ทับหัวเพิ่นเฮ้ยไม่เป็นบ่อไว้อยู่อีแม่
เอาบ่ดอก
โตนลงสลุปลงคุ้มหันแล้วก็อยู่หันแล้ว ให้เสียงห้องอยู่ผัดหมู่มันก็ห้องอลี มันก็ เยียบเยียบหมู่มันห้องมันก็ห้องเยียบเยียบห้องหลังหลังอยู่หาแล้วบ่เห็น
ซื้อใส่หยัง
อีแต๋วอีแต๋วเอาให้มันไปเอาของผู้ใดเลย
มาเด้อป้า แกงหน่อไม้
ที่โต
มาเลยแม่
มามา
เอาละเพราะว่า
เลย
มาหาเพิ่นบ่เห็น
แซ่บได้
แล้วว่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ไปหาทางไหนวะ
อืม
ข้ามหมอ
นั่งดู
สิเบิดแล้วนะน่ะ
ไม่ก็ที่ตะก้อนนะบ่ได้มาอย่างไม่ครับ
หืม
ใจเขาจ้อง ไม่ได้ฉันเป็นท้ายตั้ง ตั้มลงเลย
ขาตั้ง ตีนตั้ง
นี่อยู่ป้าก็ว่ากินข้าวเด้อ
ไม่ฉัน พอดีเฮ็ดตีนตั้งมันนะมันตั้มมันแตกมันโกง
บ้านมีบ่ มีกับจันบ่
อืม
ที่มีอยู่ดอกน้ำมันนะเก็บไปจูด
เออเฮ็ด
นี่อยู่ป้าก็ว่า
นะเขาจูดดังไพ่ก็หลาย
โตฉันมันน่ะนะ
คือนั่นโอ้ย
นิสัย
รู้ว่าชนทั้งอันนะทั้งเขาไพ่นะป้า
ไปเบิ่งเอาอยู่
หาเลือกมึงแล้ว
ไปหาเบิ่งก็เอาจักช่องอัน
เออ
มันชันแล้วมันต่ำแล้วเขานั่งลงแล้วมันต่ำลงมันบ่คักมัน
มาเอาเข้าเดี๋ยว มา
เออมันบ่คือถูงเห็นเนาะ
แตก ว่าจะไปหามาจังเด้ไม่ใช่
อืม เลี้ยงเขาไว้ทั้งเช้าไพ่น่ะเนี่ยประดับประแดดยังนี่หรอก
ที่เรามาเก็บไปเล็กเงินเพิ่นอีกนั่น คนเก็บไม้บ่
เห็นมันกิน จังมัน
ชุนก็จะไปทางใด
ก็ลืม
ถ้าเสื้อดำเขาได้ขาดแล้วบ่ทันได้ขาดเอาขาดแล้วพายน่ะมักจะแท้ขาดเขานะ
ถอดออกแล้วพี่น้องบัดนี้ เบิดแล้ว สโลมก็ได้
ขาดชอกอีหยังก็ตาม
เพิ่นเศร้าเลยละบัดนี้
ตัวดีๆของมันเนี่ยบ่ได้นุ่งได้เด้อ
กินข้าวได้แม่แซ่บบ่
มันสิขาดหมดแล้ว
แซ่บบ่แกงหน่อไม้นะ
แซ่บ
อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
ตะกี้ว่า ถอดละสิหาเบิ่งในก่อนมาแก
ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอล
มันคืออยาก
ที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม
บาดบ่อยาก
ซักยาเจ็บเขานี่หามังยมมามากินเนี่ยบ้าตี้วะ
ขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคน ขอให้อยู่ดีแม่งร่ำรวยร่ำรวยคือเบิดสุขุสุคนพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ญาติปาดเอาให้มือเพิ่น มันตายความอยากวะ
อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายด
บาดบ่อยากหนูกินก็เบิ่งเชยอยู่เด้อ
หามากิน
ี